ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ดาวพฤหัสย้ายในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ส่งผลให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้น มีพระอาทิตย์นำทาง บุญหนุนนำ ทำให้คุณได้รายได้เยอะ แต่ก็มีรายจ่ายเยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะไม่มีเงินเก็บ เพราะว่าเอาเงินไปซื้อสิ่งสะดวกสบาย ทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจง เฉพาะเรื่องราวของคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้จะเน้นที่การงานการเงินเป็นหลักนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวลัคนาสิงห์ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวการงานคือดาวพระศุกร์ ดาวการเงินคือดาวพระพุธค่ะ แล้วก็ดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นดาวบุญเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ในช่วงเดือนนี้ ย้ายภพเรือนมาสู่ราศีกุมมาอยู่ในภพปัตตนิ ซึ่งเป็นภพที่เล็งกับลัคนาของคุณ การที่ดาวบุญดาวใหญ่ดาวพฤหัสนี้มันเล็งตัวหนุนนำทำให้คุณมีโอกาสดีๆค่ะ ชีวิตของคุณในช่วงนี้นับตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ดาวดวงนี้เนี่ยจะอยู่ยาวๆไปประมาณหนึ่งปี แต่ท่านมีการเดินถอยหลังบ้างนะคะ บางทีก็เดินย้ายกลับภพเรือนไปสู่ราศีมังกรบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาเจาะกันทีละเดือนในคลิปต่อๆไป แต่สำหรับเดือนนี้เมษายนนี้ดูว่าเป็นโอกาสดีๆที่คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ มีโอกาสดีๆทางด้านการงานพุ่งเข้าหาค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวประจำตัวของคุณ ดาวการงานและดาวการเงินกุมกัน แต่ว่าอยู่ในภพมรณะ นั่นทำให้คนที่ทำงานที่เกี่ยวกับมรณะนะคะ จะได้ประโยชน์สูงสุดเลย งานที่เกี่ยวกับมรณะคืองานดังต่อไปนี้ค่ะ งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ การเดินทาง งานเกี่ยวกับ โรงพยาบาล ประกันชีวิต ประกันวินาศภัย งานก่อสร้าง งานเกี่ยวกับสถาบันการเงิน งานที่เกี่ยวกับของเก่าของรีไซเคิลของ reuse พวกนี้จะโดดเด่นนะคะ ใครที่ทำงานประเภทนี้เหล่านี้อยู่ สามารถที่จะโดดเด่นได้ในช่วงครึ่งเดือนแรก แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานในช่วงนี้นะคะ ไม่ได้ถือว่าคุณจะดับนะ เพียงแต่ว่าอาจจะยังโดดเด่นได้ไม่เท่า เพราะดาวมันไปอยู่ในภพมรณะนะคะ มันเป็นภพทุกสถานะภพคือภพที่เสีย แต่ดาวพระพฤหัสดวงนี้ช่วยคุณไว้เยอะเลยดาวพฤหัสทำให้อะไรๆที่มันดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ มันยังเป็นมีตัวช่วยที่ทำให้มันผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ รอจนครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวทั้งสามดวงสำคัญสำคัญเนี้ยก็จะย้ายเดินยกขโยงกันไปที่ราศีเมษ เรียกว่าเป็นภพสุภะ อันนี้คือภพแห่งความเจริญก้าวหน้า ภพแห่งความสุขค่ะ เริ่มจากดาวตัวตนของคุณเลยนะคะ ย้ายไปแล้วทุนจะมีความสุขมากขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยเป็นปัญหาในชีวิตการงาน คุณจะได้เจอเจอกับอะไรใหม่ๆนะคะ ทีแรกในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ภพมรณะเนี่ย แล้วก็ดาวการงานการเงินอยู่ภพมรณะเนี่ย มรณะเนี่ยแปลว่าเปลี่ยนแปลงก็ได้ด้วย ดังนั้นชีวิตของคุณมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงในช่วงรอยต่อนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะหนักหน่อย แต่ครึ่งเดือนหลังจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ชาวสิงห์เป็นคนที่ปรับตัวง่าย ถ้าคุณเป็นชาวสิงห์จริงๆนะ มีความเป็นชาวสิงห์เต็มๆเลยเนี่ยนะคะ เป็นธาตุไฟเนี่ย คุณจะปรับตัวได้ง่ายๆกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ไม่ได้ดูว่ามันจะยากลำบากอะไรนักนะคะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงเข้ามาคุณพร้อมรับมัน แล้วเริ่มโซโล่เลยนะคะ รับการเปลี่ยนแปลงไม่มัวแต่ไปนั่งพะวงกับความสำเร็จเดิมๆ หรือไอ้ทดท้อกับสิ่งเดิมๆนะคะ มองไปข้างหน้ามีอะไรใหม่ๆให้คุณทำเยอะแยะเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าด้วย การงานกับการเงินกุมกันดีมากนะคะ ดาวตัวตน ดาวพระศุกร์ แล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยนะคะ มันเป็นดาวดีของคุณทั้งหมดเลย ดังนั้นคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำงานแล้วก็ต้องได้เงิน เพราะมันสัมพันธ์กัน งานเป็นเงินเงินเป็นงานบันดาลสุขค่ะ มาอยู่ในภพแห่งความสุขแบบนี้นะคะมีโอกาสจะได้เงินเพิ่มขึ้น มีโอกาสจะได้งานเพิ่มขึ้น บางคนมีงานประจำอยู่แล้ว อาจจะมีงานเพิ่ม เป็นงานที่สองที่สามนะคะ บางคนมีกิจการก็อาจจะมีกิจการเพิ่มขึ้นค่ะ ดังนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของชาวสิงห์ช่วงนี้บุญหนุนนำนะคะ แต่ในเรื่องของรายจ่ายมีไหมก็ถือว่ามี เนื่องจากว่าดาวพระเสาร์เนี่ยนะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวอริ อริเนี่ยบางทีว่าแปลว่าหนี้สิน ดังนั้นเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะสร้างหนี้ แต่มันเป็นการสร้างหนี้ที่ดีนะ มันเป็นการ เพราะว่าดาวอริมันเป็นเกษตรนะคะ เกษตรเนี่ยคือมันดี ดังนั้นการสร้างหนี้ครั้งนี้เนี่ยน่าจะออกเป็นแนว คุณอาจจะซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือว่าสร้างซื้ออะไรบางอย่างที่สร้างความสะดวกสบายให้กับชีวิตคุณเพิ่มขึ้น คุณอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บ คุณอาจจะเสียเงินออกไป แต่ว่าสิ่งที่คุณได้กลับมามันไม่ใช่เสียแล้วก็สูญไปเลยนะคะ ได้กลับมาเป็นบ้านที่อยู่แล้วสะดวกสบายมากขึ้น เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านก็ได้ บางคนมีบ้านอยู่แล้ว อ่า อาจจะซื้อตู้เย็นใหม่ แอร์ใหม่ หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้ชีวิตของคุณมันอยู่และสะดวกสบายมากขึ้น บางคนก็ซื้อรถใหม่นะคะ อาจจะเป็นหนี้แต่เป็นหนี้ที่ดีค่ะชีวิตจะสะดวกสบายดีขึ้น ชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะคะ ชาวสิงห์ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว ต่อมาเรามาพูดถึงไพ่ว่าไพ่บอกอะไรบ้าง ไพ่นี่ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะ มีไพ่ทั้ง The Sun ทั้งราชาเหรียญนะคะ ไพ่สองใบนี้เนี่ยก็ถือว่าดีสุดๆ และ และยังได้ไพ่ The Star อีก The Star คือเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย ดังนั้นนะคะเอ่อคุณได้ไพ่ราชาเหรียญเป็นไพ่ประจำตัว ราชาเหรียญก็คือคนที่มีความอู้ฟู่ทางด้านการเงิน คนที่มีวิสัยทัศน์ดี มองการไกล รู้จักคิดอ่านในเรื่องของการลงทุน ดังนั้นคุณมีเงินเข้ามาค่ะ เดอะซันเข้ามาแปลว่ามีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำ แต่คุณจะไม่ได้เก็บรายได้อันนั้น เก็บก้อนเงินอันนั้น เอาไว้ให้มันแห้งๆ หรือไปขุดหลุมฝังเอาไว้ ไม่ใช่อย่างนั้น คุณจะนำมันไปลงทุน เพื่อที่คุณจะมองไปในระยะไกล เพราะว่าราชาเหรียญเนี่ยเขาคือคนที่มองการไกล คุณไม่ได้มองถึงผลประโยชน์ใกล้ๆแค่นี้หรอก คุณมองไปไกลๆเลยว่าคุณลงทุนตรงนี้ในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าคุณจะต้องได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่ อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะซื้อบ้าน แต่คุณมองแล้วว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปมันจะต้องมีมูลค่าเพิ่ม ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บ แต่อย่างน้อยเรามีเป็นทรัพย์สิน เรามีเป็นอะไรที่เป็นการลงทุนที่เดี๋ยวมันจะต้องต่อยอด สร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณในระยะไกล เนี่ยมันจะมีวิสัยทัศน์อะไรอย่างเงี้ยดีมากๆเลยนะคะ มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆด้วย มีการงานใหม่ๆให้ริเริ่ม มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ไพ่เดทเข้ามานั่นคือไพ่ของการจบกับอะไรบางอย่าง ต่อด้วยไพ่หนึ่งไม้เท้า คือจบแล้วเริ่มกับอะไรบางอย่าง มีไพ่เดอะซันแปลว่าเป็นการริเริ่มที่สว่างไสวดังนั้นนะคะถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ดี แต่สิ่งที่ต้องเตือนที่ต้องระมัดระวังคือเจอไพ่ Tower และไพ่ห้าเหรียญ ไพ่สองใบนี้บ่งบอกว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะ ไม่ค่อยจะเหลือเงินเก็บเท่าไหร่นะคะ ก็อย่างที่ดวงดาวบอกไปคือมีเกณฑ์เป็นหนี้ มีเงินเข้ามาแล้วก็อาจจะใช้จ่ายออกไป ถ้ามันใช้จ่ายออกไปด้วยเรื่องของการเป็นหนี้ที่ดีนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถมีอสังหา มีสินทรัพย์เข้ามา อันนั้นก็หรือถึงรถเนี่ยซื้อแล้วมูลค่ามันลดก็จริง แต่ว่าคุณสามารถได้รับความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นในชีวิตในการที่จะไปไหนมาไหนแล้วมีรถใช้นะคะ อันนั้นก็ถือว่าดีนะ แต่ต้องระมัดระวังเพราะมีไพ่ Tower นั่นคือเรื่องของการเสียแบบต้องไปซ่อมแซมนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีต้องเตรียมเงินสำรอง อย่าไปใช้เงินหมด อย่าไปเอาไปลงทุนจนหมดเลยนะคะ ต้องมีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน เพราะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมี การที่อะไรใหญ่ๆเสียหายรถเสียนะคะ บ้านต้องต่อต้องซ่อม บ้านมีไอ้นู่นไอ้นี่พังนะคะ ต้องซ่อมตู้เย็นพังทีวีพังเอ่อแอร์เสียเสียเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องจ่ายเงินไปตรงนั้น ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเหลือเงินเก็บเท่าไหร่นะคะ แต่รายรับเนี่ยถือว่าอู้ฟู่ทีเดียว นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆอ้อแล้วก็มีไพ่พระขึ้นมาด้วยนะคะ ไพ่พระเป็นไพ่ที่บอกว่าช่วงนี้บุญหนุนนำนะคะ ดาวพระพฤหัสที่พูดไปเมื่อครู่นี้เนี่ย ดาวนี้ก็เป็นดาวพระนะคะ เป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ดังนั้นเนี่ยคุณมีดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เล็งตัว คุณมีดาวพระเกศ พระเกศนี่ก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ มาโยก โยกหน้าคุณอีกโยกก็คือนับไปสามนะหนึ่ง อ่ะต้องนับจากตัวตน ตัวตนอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มาโยกหน้าคุณนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนเมษายนนี้ ถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ก็ควรที่จะไปทำบุญเสริมดวงนะคะ ทำบุญยังไงก็ได้ที่คุณศรัทธานะคะ ไม่ได้บอกว่าจะต้องใช้เงินเยอะ แต่ขอให้ทำด้วยจิตศรัทธา ใช้เงินเท่าที่กำลังมี จะยิ่งเสริมดวงให้คุณยิ่งโดดเด่น ก้าวหน้าชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้นค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ